สวัสดีครับน้องๆวันนี้จะมารีวิว ให้น้องนัน Super Hundred นะครับเป็นหนังสติ๊กสาวนะครับ เป็นหนังสติ๊กไทยนะครับ ลูกดินเหนียว น้องสั่งไปบูมแมลงรุ่น Stronger สองมิลมานะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ก่อนจัดส่งนะครับ น้องนัน Super Hundred นะครับ ปึ๊บโอเคอีกรอบนะครับ ถึงน้องนันนะครับ เดี๋ยวพี่ปูจะมีคลิปสอนเป็น คิว อาร์ code ไปนะครับ ของถึงแล้วให้น้องสแกน คิว อาร์ code ก่อนนะครับ มีแคปอยู่นิดนึงนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบจบนะครับ เกี่ยวหัวน้องๆเลย โอเค ผ่านนะครับ รอบเดียวพอพอดีน้องเขามาเล่นบอลกันแหละ สำหรับน้องนันนะครับ ฝากติดตามผลงานได้ในรายการ Super Hundred นะครับ น้องนันหนังสติ๊กไทยนะครับ ลูกดินเหนียวที่น้องหญิงแม่นมาก ดูย้อนหลังในรายการ Super Hundred นะครับ น้องนัน Super Hundred ขอบคุณครับ